สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Dead by Daylight นั่นเองอยู่กันในแมปทุ่งเหม็นเน่านะครับทุกคนจู้ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะ กฎของเกมมีอยู่ว่าเราต้องปั่นไฟให้ครบ5เครื่องนะครับแล้วจะมีฆาตกรมาคอยวิ่งตามเราไม่ให้เราปั่นไฟได้สำเร็จนะ โอเคเราปั่นไฟกันดีกว่าปั่นไฟกับเพื่อนจะเพิ่มแต้มให้ได้เยอะขึ้นนะครับทุกคน เฮ้ยเสียง Nurse โอ้โหเจ๋งเลยแบบนี้เอาไงดีล่ะเนี่ย เฮ้ยไล่ใครหรือเปล่าไล่ใครหรือเปล่ามาแล้วไงโอ้โหตรงมาทางเราเลยด้วยหมายก้อนแล้วไงไล่เราหรือเปล่า ไม่เฮ้ยไม่โดนโอ้โหตกใจหมดเลยโอ้หมายก้อนแล้วไงมาไล่เราซะด้วยโอ้ของจริงของจริงเฮ้ยชึบทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ครับหลบเข้านี่ก่อนครับยังไงครับยังไงครับงงงงง พันเน่ บิงแล้วเอ้ยชึบหลอกครับหลอกว่าจะเข้าบ้านครับแต่ไม่เข้าครับผม งงเลยทีนี้งงเลยมาเล่นกับพี่บ้านเล็กนี่มาน้องวู้ฮู้ยังไงยังไงยังไงสับสนไปแล้วล่ะสับสนสับสนเฮ้ยบิงไปมัวเลยทีนี้โอ้โห โหดจริงโหดจริง เพื่อนปั่นไฟกันอยู่เครื่องไหนเนี่ย เครื่องนี้ก็มีนะเนี่ยแต่เราไปเล่นกับฆาตกรดีกว่านะครับ เจอเพื่อนแล้วโอเคฆาตกรเจอเพื่อนแล้ว ในเวลาที่เราจะต้องไปดูแล้ว ไหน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 อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันวู้ฮู้ เสียงมันบิ้งอยู่เหมือนแถวนี้เลยนะน่าจะแถวนี้นะเนี่ยทุกคน ไปดูกันดีกว่าอีชึบเครื่องนี้จะเสร็จโอเคสวยงามมีคนปั่นอยู่ แล้วก็ไล่เพื่อนคนนู้นอยู่จัดไป ตามไปดูให้เห็นกับตานะครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเราวิ่งรอบแมปแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลย อย่าบอกนะว่านอน นอนปะเนี่ยนอนปะเนี่ย เฮ้ย และใครไม่ได้เลยอ่ะ เราต้องไปเล่นกับเขานะขอเล่นด้วยครับอยู่ตรงไหนครับผม แวะปั่นไฟดีกว่าสักเครื่องหนึ่งก็ยังดี ไล่คนเดิมอยู่โอเคสวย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  ชึบกด skill check ไปเลยรัวๆฟึบเสร็จหนึ่งเครื่องครับเหลือ3เครื่องแล้วดูจากซ้ายนะครับทุกคน ว่าเราปั่นไฟได้กี่เครื่องแล้วทั้งหมดมี5เครื่องนะแล้วก็ต้องปั่นให้ เฮ้ยชึบ เฮ้ย ไม่โดน ต้องปั่นให้ครบ5เครื่องนะครับตอนนี้เหลือ3เครื่องแล้ว โอเคโอเคโอเค เฮ้ยติดกองฟางเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง เฮ้ยบิงแล้วตาบอดไปน้อง ตาบอดตาบอดตาบอดยังไงยังไงยังไงงงงงเพื่อนจุดบูนด้วยสุดยอดไปเลยเพื่อนยังไงยังไงมาแล้วมาแล้วเออชึบโอ้ไม่โดนนิดเดียวเองนิดเดียวเองนะ ยังไงยังไงยังไงเดินไหมเดินไหมเออชึบตาบอดไปครับ เดี๋ยวเวลาไปของเราแล้วเออชึบเข้านี่เฮ้ยหลอกโอ้โหโดนจนได้หนึ่งแผล ฮึบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโหดจริงอยู่ดีก็แม่น ของจริงอะเนี่ย เพื่อตับอุ๊ยเพื่อนโอ้โหส่องช้าไปทีเดียวนิดเดียวเองเพื่อน เกือบได้อยู่เกือบได้ เราคนแรกเลยสวยงามมากๆฟืบ แขวนแล้วแขวนแล้ว ไปทางไหนต่อไล่คนนี้ เฮ้ยไม่ไล่ไม่เห็น ไม่เห็นเจนโรเมโลโอ้โห สวยงามมากเลย วนอยู่ยังวนอยู่นะยังวนอยู่นะระวังนะเพื่อน เฮ้ยไปแล้วไปแล้วโอเคมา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  ช่วยเลยครับวู้ฮู้ สวยครับอยู่เลยครับผม กลับมาหรือเปล่า ไม่น่าจะกลับนะ โอเคเราปั่นไฟกันต่อเฮ้ยแต่เสียงมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่โดนอะไรครับนอนไม่โดนตาบอดไปครับตาบอดไปครับยังไงครับผม งงงงงงไล่คนเดิม งงเลยทีนี้งงเลยเพื่อนพับไม้แล้วพับด้วยดีกว่าชึบเรามี quest พับไม้ครับผม ฟืบเฮ้ย เฮ้ย ยังไงยังไงไล่ใครหรือเปล่าเครื่องจะเสร็จนะ เฮ้ยถอนเสาซะด้วยไม่กอดของจริง ของจริงครับของจริง บิงเฮ้ยบิงโดนแล้วโอ้โหสุดยอดเลย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วแบบนี้ยังไงยังไงตาบอดนะอุ้ยชึบไม่โดน ไม่โดนนะครับ ไม่โดนนะครับไม่โดนนะครับ กลับมาอุ้มซี อุ้มเลยอุ้มเลยมีไฟฉายอยู่ครับไม่ต้องกลัวครับเพื่อน ยังไงก็ไม่ต้องกลัวครับมีไฟฉายครับ ฟึบอุ้มไหมอุ้มไหมอุ้มไหมยัง ยิงตรวจเช็คให้แน่ใจตรวจเช็คให้แน่ใจก่อนบิงแล้วไงเฮ้ย เฮ้ยดักทางซะด้วยของจริง ของจริงเลยเอาตาบอดไปกินน้อง ตาบอดไปกิน โอ้โหล่วงเลย เวลาไงเวลาไงเวลาไง คนนี้ยังรออยู่ครับยังมีเพื่อนคอย support อยู่ครับผมมีลูกเองครับเพื่อน ผมมีลูกเองนะครับ ได้ต่ออีกก๊อกหนึ่งได้ต่ออีกก๊อกหนึ่งเฮ้ยไม่โดนโอ้โหนิดเดียวเกือบแล้วเกือบแล้วส่องไฟซะด้วยยังไงครับไล่ต่อไหม ชึบ ชึบอย่าบอกนะไปก่อนนะครับ ยังไงยังไงชึบเดนฮาร์ดก่อนเลยจังหวะลนโอ้ my god แล้วไง เดี๋ยวลาลุยแล้ว ลุยเลยยาวๆอุ้ยชึบโอ้โหดักหน้าซะด้วยไปเจอเพื่อนเราไงโอ้โหของจริงของจริงเลยแบบนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยเพื่อนล้มแล้วช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ชึบหรือเปล่า ชึบหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่กระทืบไม้ แล้วก็ยังไงครับ อุ้มไหมอุ้มไหม อุ้มดิอุ้มดิอุ้มดิ เฮ้ย my god my god ครับ ไม่โดนนะครับ ไม่โดนนะครับ ระแวงนะเนี่ย หวาดระแวง คิดมากไปหรือเปล่าน้อง เฮ้ย เฮ้ย ยังไงครับ ยังไงครับ งงงงเอาไง เอาไง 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 กลับไปอุ้มไหม ไม่กลับไปอุ้มซะด้วย ระแวง ระแวง ระแวงเลย ระแวงเลย รุนแรงมาก รุนแรงมาก โอ้โห สุดยอดไปเลย ยังไงดี ยังไงดี เราช่วยดีกว่านะ เฮ้ย ช่วยดีกว่า ช่วยได้นะเนี่ย ช่วยก่อนดีกว่า อุ้ย เห็นอีกแล้ว เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดนนะครับ โอ้โห ห่วงด้วย ห่วงคนคนนี้ซะด้วยสิ หมายก็แล้วไง 5 เครื่อง ตอนนี้ประตูทางออกมีคนเปิดหรือยังนะเนี่ย เราต้องรอดไปด้วยกันนะเพื่อน อูนอูนหมาเอ้ยชึบอุ้มแล้ว โอ้ไม่ทัน ไม่ทันครับ โอ้โห นิดเดียว โอ้โห ต้นข้าวโพดมันบังนะสิ โอ้โห แย่เลย ยังไงครับ ยังไงครับ เพื่อนครับฮิวหน่อยครับ เปิดครับ ประตูเปิดเรียบร้อยแล้วด้วย ประตูครบ3ขีดแล้ว เปิดไว้99 ดูจากทรงแล้ว โอเค แล้วมีเพื่อนโดนแล้ว1คน ฟืบ เราต้องไปช่วยคนนี้บนตะขอนะ จัดไปไปกันเลยเพื่อน วู้ฮู้ มองเห็นหรือเปล่า มองเห็นหรือเปล่า เฝ้าอยู่ ยังเฝ้าอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน โอ้โห ไม่โดนนะครับ เป็นใจเดียวครับน้อง เอ้า คนนั้นลงมาแล้ว ลงจากตะขอมาแล้ว1คน ยังไง ยังไง ฟึบ ไปคนนู้นต่อ เฮ้ย โดนได้ไง โอ้โห ปลายมีด ปลายมีดเลย นิดเดียว ชึบ ยังไง เฮ้ย โอ้โห ไม่ถึง ไม่ทัน โอ้โห นิดเดียว โว้วโว้วโว้ว ยังไง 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 เอาไปแขวนแล้ว เอาไปแขวนแล้ว หรือว่าเราจะเปิดประตูแล้วออกเลยดีนะเนี่ย ทุกคน ฟืบ ส่งหัวใจเต้นรัวๆ เต้นรัวๆ เฮ้ย กระทืบไม้ซะด้วย หมายก้อน ของจริง ของจริง คนนี้ก็ของจริง เขาเฝ้าครับ นิดหน่อยครับ นิดหน่อยครับ ยังไงดีครับผม เราเข้าไปช่วยเลยดีกว่าครับ เสี่ยงชีวิตเพื่อเธอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน ดึงแล้ว ไปเลย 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 ได้เวลาหนีแล้ว ยังไง ยังไง เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย โดนได้ไง โอ้โห รายการของจริง ของจริง อุ้มแล้วด้วย หมายก้อน หมายก้อนแล้วไง ฮึบ ฮึบ กด skill check รัวๆ กด skill check รัวๆ แขวนแล้ว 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 แล้วไปทางไหนต่อครับ ยังไงครับคนนี้ เฮ้ย เฮ้ยไปทางไหนแล้วเปิดประตูให้ซะด้วย สุดสุด สุดสุด the best เลยคนนี้ เฮ้ยตีลมซะด้วย บ่งบอกถึงความแค้นในหัวใจ เฮ้ย ไล่ต่อแต่ไม่โดนนะครับ นิดเดียวครับผม เกมนี้เราต้องรอดแน่นอนดูจากทรงและเพื่อนรอช่วยอยู่ เข้าแล้วเข้าแล้วเข้ากันแล้วโอเคสวยงามสวยงามครับเพื่อนไปเลยบอกให้ครับบอกให้ครับ เฮ้ย เฮ้ยโดนได้ไง ขาดออกครับขาดออกครับ ขาดออกครับเฮ้ยหันหน้าเข้ากำแพง my god ไฟฉาย3กระบอก3กระบอกนะครับ3กระบอกนะครับผมไฟฉายผมหมดแล้วครับคนแรกครับผม ช่วยเลยนะครับช่วยเลยนะครับ เฮ้ยช่วยกันแล้วโอ้โหของจริง Family Family เฮ้ย Family ครับผม Family ครับ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยตีออกแล้วโอเครอดหมดรอดหมดเฮ้ยไม่โดนยังไงครับยังไงครับคนที่ส่องไฟรัวๆออกแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว